คู่ที่แปด สมิงขาวสิทธิยาชาติ อัตชัยซูจีบาร์บีแก้วนะครับเป็นคู่ที่แปดคู่ต่อไปแต่งตัวรอด้วย และคู่ที่เก้ากอบเพชรสิทธิยาชาติ ไก่ชนนาป่าพิทักษ์ชนเป็นคู่ที่เก้า คู่ที่สิบ คู่ที่สิบเพชรมงคลฟาร์มกุ้ง ซี เอส หนึ่งตะบันกับจ้าเอ๋ชอนากุมครับ ตอนนี้ จ้าเอ๋ชอนากุมมาวางไว้แล้ว หนึ่งพัน บาทเพชรมงคลมีหรือไม่เดี๋ยวติดต่อด้วยนะครับเป็นคู่ที่สิบและคู่สิบเอ็ดนะครับคู่สิบเอ็ดก็ เพชรนำชัย ปอพรประสิทธิ์กับกระดิ่งทองกิจการเช้าและคู่ค้ำคู่รองคู่เอกตามลำดับครับ
แล้วก็อย่าลืมไปชมมวยครับในวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ นะครับ ที่วัดพรหม รัตนารามครับท่าข้ามครับต่อท่าข้ามพนัสนิคมชลบุรีครับ นะครับวันนั้นก็ จัดโดยนะครับผู้ใหญ่บุญชูครับ ทองสุดครับและคณะกรรมการ ประกบคู่มวยโดยเฮียเสียวครับสอนเจริญครับกับเปรียกพระนิคม ผู้นำรายการครับผู้นำรายการนี่จะเป็นทีมขนศึกครับสิทธิ์บันแหลมกับอินทรีน้อย เกียรติบุญมีผู้รองโอโลโนศักดิ์ชนุกับแสงทองสิทธิ์เจ๊เพนครับผู้ค้ำนี่เป็นเด่นศึกครับเกลียด ปริยาธรกับลูกเต๋าครับสิทธิ์ป๋าลงนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบหกครับที่สนามมวย วัดพรหมรัตนารามครับท่าข้ามครับพนัสนิคมครับวันนั้นคุณเปียกก็ นะครับ คุณเปียกกับเฮียเสียวนะครับหรือป๋าเสียวของเราครับประกบคู่มวยนะครับก็ชมมาครับ ที่วันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบคนมวยด้วยกันครับคนมวยด้วยกันก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้กันให้ให้แรงใจกันนะครับ แล้วศึกครับขึ้นเขาครับขึ้นเขาผา ข้าวหลามครับต้านภัยยาเสพติดครับสนามมวยชั่วคราววัดหัวสำโรงครับ นะครับไปชมครับในวันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ นะครับณเวทีชั่วคราววัดหัวสำโรงครับวันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับอย่าลืมครับหัวสำโรงครับฉะเชิงเทรา วันนั้นก็เป็น โปรโมเตอร์ของกำนันรัฐสภาครับ นะครับนพเกตนะครับกำนันรัฐสภานพเกตครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบครับอาชูวิทย์เชิญครับ
โอ้โห ดูคู่มวยนะครับคู่มวยคู่ย้อนยุคครับสองแสนสี่หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เกือบจะสามแสนแล้วนะครับ
โอ้ยจากสองแสนเป็นสองแสนสี่แล้วนะ
เกือบจะสามแสนแล้วครับเกือบจะสามแสนแล้วครับ
อ้าว มวยหยุดโลกนี่
อยู่นอกครับครับ
ไม่เคยเจอที่ไหนนะ
ไม่เคยเจอที่ไหน
สองแสนสี่เนี่ย
ตอนนี้มาเกือบเกือบสามแสนเลยเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาเยอะมาเยอะเออ
ให้นอนพักผ่อนให้เต็มอิ่มเลยครับคู่พิเศษเดิมพันนะครับ
คุณหน้าคุณตานะเออน้องครีมน้องครีม สิ่งกำลังต้นคุณหน้าคุณตาด้วย คุณพ่อชอบมวยอย่างสุดๆครับ วันนี้มาเจอกุหลาบขาวด้วยเธอมาเจอกุหลาบขาวศักดิ์สมบูรณ์ครับ
คู่นี้ต้องดูยาวๆนะครับดูยาวๆ คุณจะเราต้องดูยาวๆนะ
อ่าดูต้องดูน้องครีมน้องครีมน้องครีม
ช่วยเชียร์นิดนึง
ตัวดู ลง อ่ายกครับสองพักสองครับแต่มา โลโลแม่เราไปตัดด้วยนะ
ตีตายว่ะ มันไม่เป็นมวยเลยเนี่ยไอ้ตัวขาวอ่ะ ไอ้แดงผมเคยไปเห็นไปต่อยที่ไหนนะ วันนั้นไปต่อยที่ไหน
ต้องดูยาวๆครับดูนานๆครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องครีมครับศิษย์กำนันตุ้มหรือกุหลาบขาวครับศักดิ์สมบูรณ์ครับ คู่นี้ฮะสี่สิบห้าโลครับ เราเลยจัดให้เต็มอัตราศึกครับห้ายกครับสองพักสองครับ หมดแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ครับ เลขาครับเลขาสังเวียนสุวรรณครับมหาชีวิตเดี๋ยวนี้เลยครับ ตอนนี้มาถึงสามแสนแล้วครับ อ่าพี่เลขามาเอาตังค์ไว้เก็บด้วยนะครับนะเดี๋ยวชูวิทย์จะทำล่วงหายใช่ นะครับเลขามาเอาเลยครับตอนนี้มาวางไว้ที่ชูวิทย์แล้วสามแสนครับ ครับตอนนี้ท่านเลขาสังเวียนสุวรรณครับหรือพี่เข ถือเงินไว้แล้วครับสามแสนบาทครับคู่พิเศษ วางไว้แล้วครับสามแสนบาทชูวิทย์ได้นับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับให้พี่เขนะครับพี่สังเวียนสุวรรณนะครับเลขาท่านนายกจรัญงามสุวรรณครับเป็นสักขีพยานถือเงินไว้ให้นะครับ สามแสนบาทครับคู่พิเศษวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับครับ และคู่ต่อไปแต่งตัวให้พร้อมนะครับคู่ต่อไปแต่งตัวให้พร้อมด้วย คู่นอกรายการสมิงขาวกับอัธชัยนะครับโปรดทราบด้วย และคู่ที่เก้ากอกเพชรไก่ชนคู่ที่สิบเปตานเด่นชัยครับ บนเวทีแลต่อเลยครับยกที่สองของมวยหญิงครับ
อย่าเข้าวงใน เตะเตะขวา เตะขวา ไปต่อยหมัดแล้วเตะขวา พี่เบนต่อยหมัดแล้วเตะขวา
โอ้ ดึงมาเลย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
สองยางเตะขวา สาวแล้วขึ้นบน ความจริงอะเราอะเรารักกับพี่อะน่าจะขึ้นไปถ่ายเอ้ยน่าจะขึ้นไปนวดแล้วคุณคนบอก คุณคนบอกนะ ฮะ
ครับและคู่ต่อไปแต่งตัวให้พร้อมด้วยคู่ต่อไปเป็นคู่ที่แปดนะครับ โอ้ยทีมงานเทเต็มที่เลย เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะนี่ ท่านวุฒิพงศ์ที่นั่งชมอยู่นะลุงนะนั่งชมอยู่นะอ่า ต่อไปยกที่สามลูกยกที่สาม เอ้าและต่อบนเวที มวยหญิงครับบนเวทีแดงน้องครีม น้ำเงินกุหลาบขาว เอาละเสียงดังกระหึ่มเริ่มมา เอาเชียร์เลยเชียร์เลยทั้งสองฝ่ายเชียร์ไป เอาเลยเสียงดังเลยเฮ้ยเชียร์เลยเลย
น้องครีมเธอเริ่มเดินบทเดินปีนะครับ น้องครีมตี กุหลาบขาวครับ เธอชื่อกุหลาบขาวครับ แม่แต่หากว่าชกดีครับมีโอกาสเขาครับ คุณปิยะตระกูลลาดครับ และรับกับเทพพิทักษ์รออยู่ครับศึกอัศวินดำครับ
หมดยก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 โอ้โห แม่ถ้าเรา
แม่แต่หากว่าชกดีๆนะดูเลยอาแขนรับเลยปิยะปิยะกับเทพพิทักษ์ศึกอัศวินดำชกเก้า แต่ต้องชกให้ดีนะโอ้โหสนุกเอ้าชีวิตเชิญครับ
คุณถลานะ รางวัลพิเศษเรายังจัดให้มอบให้วันนี้น้องพรจัดมาให้เต็มที่น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่อร่อยอร่อย
แม่น้อง โอ้โห เราพูดถึงน้ำจิ้มน้องพรนะอันนี้บอกว่าน็อกเร็วนี่ให้เลยห้าร้อย
นะ วันนี้เอาพิเศษ ดุเดือดสนุกรับไปเลยนะครับมีทั้งน้ำจิ้มมีทั้งพิเศษอีกต่างหาก
ไม่ ไม่เอาละอย่างน็อกเร็วไม่เอาละ
ไม่เอาละไม่เอา
เพราะว่าปีที่แล้วโอ้โหโดนไปบางก็เนี่ยไอ้น้ำจิ้มน้องพรจ๋าพรเลยวะ
ปีที่แล้วแหม ร้อยแปด
ทีนี้เอาดูเดือดเอาดูเดือด
ร้อยแปดชิ้นถึงได้โด่งดังไปถึงห้างห้าง ห้างร้านค้าต่างๆไง
ใครจะทานอาหารอร่อยๆต้องมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ไก่น้ำจิ้มต้องน้ำจิ้มน้องพร
มีพร้อม จะมีไก่ก็ดีเนื้อก็ดีกุ้งก็ดีมีครบสูตร และไปที่ห้างเลยครับมีที่ห้าง
อ่าขอเอาน้องอ่าโฆษณาเขาหน่อยนะน้องพร